สวัสดีค่ะ Lucky Secret 269 เคล็ดลับความเฮง วันนี้ยังเป็นเคล็ดลับความเฮงในเรื่องของคู่เลขมงคลอยู่นะคะ และคู่เลขมงคลในวันนี้ก็เป็นคู่เลขมงคลที่กวางชอบมากๆเลยค่ะ เป็นคู่เลขมงคลที่ ดีมากๆเลย ใครมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือดวงชะตาถือว่าคุณเป็นคนทั้งเก่งและเฮงค่ะ ส่วนกวางเองก็ใช้คู่เลขคู่นี้ในเบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ของกวางเลยนะคะ เพราะเป็นทั้งคู่ทรัพย์คู่โชคด้วยค่ะ จะเป็นคู่เลขอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Wow.
เลขคู่ทรัพย์คู่โชคนั้นก็คือคู่เลข 56 และ 65 ค่ะ เลข 5 เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสหมายถึงผู้ใหญ่ สติปัญญาความรู้ความสามารถ เลข 6 เป็นตัวแทนของดาวศุกร์หมายถึงความสุขทรัพย์ เงินทองและความสุขสบายค่ะ ดังนั้นคู่ 56 หรือ 65 จะทำให้คนผู้นั้นมีสติปัญญาในการหาเงินค่ะ ไม่ชอบใช้แรงในการทำงานเลย เพราะได้เงินมาได้ง่าย ผู้ใหญ่เมตตา มักมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เสมอ แถมมีโชคช่วยด้วยนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักดี ถือว่าเป็นคู่เลขที่มีความสุขสมบูรณ์มากเลยค่ะ มีทั้งเก่งบวกเฮงเลยค่ะ แนะนำวางคู่เลขนี้ไว้ 3 ตัวท้ายของเบอร์โทรนะคะ สำหรับเบอร์มังกรตระกูลมังกรเบอร์หงหรือกวนอู แล้วมีคู่เลข 56 หรือ 65 ในเบอร์โทรด้วยแล้วก็ ถือว่าเป็นสุดยอดของความเฮงเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเบอร์โทรมงคลมหาเฮงเลยค่ะ ท่านใดมีเบอร์มงคลแบบนี้ไว้ครอบครอง ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะมีทั้งงานเงินทรัพย์และความสุข เป็นเบอร์ที่สมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เบอร์มงคลแบบนี้หายากมากเลยค่ะ ราคาก็สูงมากๆเลยค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เบอร์มงคลให้เหมาะกับตัวเราเองไปก่อนนะคะ เพียงแค่มีคู่เลข 5665 คู่เลขคู่ทรัพย์คู่โชค ติดเอาไว้ในเบอร์โทรก็พอค่ะ ถ้าวางท้ายเบอร์ไม่ได้ ก็มีอยู่ในเบอร์โทรเสริมความเฮงให้กับตัวเราเองก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ใครมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์บ้างคะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ คู่ทรัพย์คู่โชคคู่เนี้ยกวางชอบมากๆเลย บางท่านก็ไม่แนะนำให้ใช้ เพราะถ้ามีคู่เลขนี้มากเกินไป ก็จะทำให้เราอะขี้เกียจทำงาน ที่ขี้เกียจก็เพราะว่าเราจะได้อะไรมาง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อย มันก็เลยทำให้เราขี้เกียจ แต่นั่นก็คือความโชคดีค่ะ ใครมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ และรอบหน้าจะเป็นคู่เลขอะไรนั้น ติดตามใน Lucky Secret 269 ของกวางนะคะสำหรับวันนี้กวางลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ